เบาๆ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  เบาๆ เดินแล้วเดินแล้วเดินแล้ว ขอสรุปอาการอ้วนก่อนจะลืมนะครับ เพราะว่าไม่ได้ถ่ายข้างในนะครับพี่ๆอาการของเขาอ้วนเนี่ยนะครับทุกคนหลังจากที่มีการตรวจมาแล้วนะครับ ก็สรุปอาการก็คือ น้องมีอาการติดเชื้อแบคทีเรียนะครับทุกคนสาเหตุมาจากน่าจะหน้าฝนนี่แหละครับ
เปรี้ยวไหมลูก
ทุกคนที่เป็นตัวนำพาเชื้อมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในช่วง สัปดาห์ที่ผ่านมาเราพยายามที่จะลดน้ำหนักน้องข้าวสากนะครับ ผมก็เลยพาน้องข้าวสากเนี่ยออกไปเดินตามทุ่งนานะครับ เพื่อที่จะออกกำลังกายน้องอาจจะได้รับเชื้อ ตอนที่เดินเล่นตรงนั้นมานะครับ รวมถึงน้องอาจจะมีแผลที่เท้ามาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว แต่ว่าเราไม่เห็นนะฮะเวลาที่น้องไปเหยียบโดนโคลนหรืออะไรเนี่ยอาจจะรับเชื้อมา ซึ่ง
อืม
มันอาจจะมีส่วนนะครับทำให้น้องติดเชื้อแบคทีเรีย
อืม
ซึ่งพอวันนี้มาตรวจเนี่ยก็ทำให้ค่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยสูงขึ้นมาก ซึ่งค่าเม็ดเลือดขาวตอนที่ไปตรวจกับคุณหมออังเนี่ยยังไม่สูงนะฮะน่าจะเป็นหลังจากนั้นก็เลยหลังจากที่กลับมาจากคุณหมออังถึงติดนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นช่วงที่พยายามพาออกไปเดินเล่น อันนี้ก็คือน้องติดเชื้อในกระแสโทษทีครับ น้องติดเชื้อแบคทีเรียนะครับ คุณหมอรักษาโดยการ1เลยมีไข้อ่อนๆ คุณหมอก็ฉีดยาลดไข้ให้ แล้วก็มีการให้น้ำเกลือฝังใต้ผิวหนังนะครับ แล้วก็ คุณหมอก็ให้ยามากินต่อนะครับ น้องมีอาการติดเชื้ออ่อนเพลียนะครับ น้ำเกลือจะทำให้ร่างกายเฟรชขึ้นนะครับ รวมถึง คุณหมอได้มีการให้อาหารแบบว่าเป็นเจลนะครับที่ให้น้องหมากินเพื่อจะได้มีแรงนะครับ เป็นเจลวิตามินมานะครับ
นี่
คุณแม่ชูหน่อย
เป็นเจล
นี่นะครับเป็นเจลวิตามินแล้วก็ให้ยานี่เจลอันไหน เจลวิตามิน นี่นะฮะแล้วก็ให้ยาเพิ่มมานะครับ ก็มียาอะไรบ้างนะแม่ ยาที่คุณหมอให้เพิ่มมา คือคุณหมออังเนี่ยยังมียาบำรุงตับนะฮะแล้วก็มียาฆ่าเชื้อติดมาด้วยนะครับ
ยาฆ่าเชื้อไง นี่ยาฆ่าเชื้อ5 วัน
คุณหมอแจ้งว่าถ้าเกิดว่ากินยาฆ่าเชื้อแล้ว น้องตอบสนองต่อยาดีใน 3 วันเนี่ย น้องก็จะกลับมาสดชื่นมีแรงก็สามารถทานอาหารได้เหมือนเดิม แต่ว่าในช่วงนี้ ที่น้องยังไม่ค่อยมีแรงก็ต้องบังคับให้น้องกินข้าวกินยาไปก่อน แล้วก็รวมถึงตัวหลอดเมื่อกี้แม่โชว์หลอดอีกหน่อยนะฮะซึ่งเป็นอาหารเสริมพวกวิตามินนะครับเป็นแบบเลียเนาะเป็นแบบคล้ายๆยาสีฟันเลยทุกคนแต่หอมมากนะ แม่ดึงออกมาแล้วก็
ถ้าไม่กินข้าวเราต้องป้อนอันนี้บ่อย
คือป้อนอันนี้จริงๆข้าวก็ต้องกินนะแม่แต่ว่าอันนี้มันเป็นวิตามินอาหารเสริมอ่ะอาหารเสริมไม่เหมือนข้าวนะทุกคนนี่นะฮะบีบใส่มือแล้วก็แปะไปที่เพดานปากของข้าวสากนะครับ
ๆอันนี้ยังไม่เปิด
ทุกคนก็น้องก็จะเลียกินไปเองนะครับ
อันนี้ยังไม่เปิด
สรุปอาการวันนี้นะครับก็ เลือดดีนะครับ เม็ดเลือดแดงดี เม็ดเลือดขาวสูง ชัดเจนว่าน้องติดเชื้อแบคทีเรียจริง ๆ แล้วก็รวมถึงอาการที่อ่อนเพลียนะฮะน่าจะมาจากเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็น้องมีไข้อ่อนๆทำให้น้องไม่ทานข้าวนะครับพี่ๆพอเราสังเกตอาการเราก็เลยพามาหาหมอนะฮะถือว่าคุณหมอบอกว่าเลือดน้องยังดีมากนะครับ น้องน่าจะตอบสนองต่อยาได้ไวแล้วก็เราก็ยังต้องดูอาการอยู่นะครับพี่ๆก็น้องก็น่าจะกลับมาแข็งแรงโดยเร็ววันนี่อันนี้คือกินแบบนี้
นี่ แล้วก็ ป้าย
แล้วก็ให้กินแบบนี้อ่ะคุณยายโชว์เลย
แล้วก็ นี่
โชว์ ให้แต่ปึ๊บ
นี่แตะข้างเหงือก
ช่วย แต่ถามว่าอาหารเสริมก็ยังจำเป็นจะต้องกินข้าวเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะแล้วก็จะเลียอย่างเงี้ย
นี่ทุกคนโอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องกลับไปป้อนยาทั้งเช้าและเย็นเนาะแม่เนาะทั้งบำรุงตับแล้วก็ยาฆ่าเชื้อนะครับทุกคนแล้วก็ฝากคลิปนี้ถึงพี่ๆที่มีน้องหมาไว้ที่บ้านนะครับว่าในหน้าฝนนี้การพาน้องหมาอย่างเราเลี้ยงระบบปิดเนาะเราคิดว่ามันเซฟปลอดภัยแล้วนะครับแต่ว่าเวลาที่เราพาไปเจอข้างนอกนะครับน้องอาจจะมีแผลนู่นนี่นั่นเวลาที่ไปเจอ
เช้าเย็น
ข้างนอกไม่ใช่แค่ต่างจังหวัดอาจจะแบบในกรุงเทพหรือปริมณฑลเวลาที่ฝนตกอย่างเงี้ย
ขนาดไม่ค่อยออกนะเนี่ย
อาจจะนำพัดพาเชื้อมาแล้วน้องมีแผลก็เลยได้รับเชื้อตัวนี้นะฮะซึ่งมันอาจจะเป็นเอฟเฟกต์มาจากที่ทำให้น้องน้ำหนักลงด้วยนะครับทุกคนแต่ว่าเราก็ต้องรักษากันต่อไปใช่ไหมครับตอนนี้เขาอ้วนค่อนข้างเหนื่อยมากหนูเหนื่อยหนูเหนื่อยหนูเหนื่อยหนูกลับบ้านก่อน
บ๊ายบาย เอาบ๊ายบายลูก บ๊ายบาย
หนูเหนื่อย แม่จับดูข้างหลังหน่อยจะมีนูนๆอยู่นี่ตรงนี้ฝังยาคุมเอ้ยไม่ใช่ฝังยาคุมฝังอันนี้น้ำเกลือตรงนี้ยุบลงไปเยอะแล้วนี่นี่แน่นๆตรงนี้นี่เปียกๆอยู่ในเห็นป่ะนี่
A few moments later.
เหนื่อยเลยลูก เหนื่อยแล้วนอนนะ นอนพักผ่อน
เดี๋ยวก็หาย
เดี๋ยวก็หายแล้ว หมอฉีดยาแก้ไข้แล้วก็เข้าน้ำเกลือ ให้น้ำเกลือ
แก้ไขขาเสื้อขาน้ำเกลือ
เดี๋ยวก็หาย เดินได้หน่อยนึงละ บางหันบ่นอนบ่เดินเลยเด้
เอาแกะอันนี้ออกมาได้เลย เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หาย
หายเดี๋ยวก็หายแล้วค่ะ เดี๋ยวก็หายแล้วค่ะ
รักษาใส่แหน่
อุ้ย พี่น้องเอ้ยปวดตาหมา
เอาบักเหนียวไปรักษาแหน่
เอา